บ้านน้องอยู่ฝั่งขนองบ้านพี่อยู่ฝั่งทนี หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
เฮ้ยมึงเอามาฟอกดี
ไม่ฉันล่ะฉันล่ะ
ก็ฟอกแล้วไงพอแล้วมันขาวหมดแล้วน่ะ
ฮะ แบบว่า เออ
มึงกูฟอกมั่ง
เออเออ เฮ้ยโอ้ยเกะกะเกะกะ
เอ้ยฟอกเสร็จลงน้ำเลยจ้าฟอกเสร็จลงน้ำเลย ฟอกเสร็จโดดเลย
เนี่ยมันต้องอ่านนะมันอ่านไหมอ่านอ่านดิอ่าน อ่าน
มึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านไป
ลงเลยลงเลย ไปดิเธอลง ไปลง
ลงมาสิกระโดดลงมา
เอาไม่ไม่ลงอ่ะ
คนไทยไม่รักการอ่านเลยอ่ะ
เอา
มันต้องพอกทิ้งไว้สองนาทีก่อนถึงจะโดนน้ำนึกออกปะ
อะไรพวกนั้น สูตรเปล่าเหรอ
เฮ้ยมันไม่ใช่แก
สารแดงไงรู้ดี
เฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยแก เฮ้ยมันไม่ใช่เว้ยมาแล้วแล้ว
ว่าต้องฟอกสองนาที
โอ้จะใช้อะไรก็แบบหาข้อมูลเยอะๆเนาะ จะกินจะทาหรือจะอะไรอย่างนี้ก็หาข้อมูลกันบ้างไม่ใช่แบบว่าโอ้ยทาทาทาแล้วก็นั่นเลยเกิดเขาบอกให้ทาเอาไปกินขึ้นมาทำยังไงล่ะโอ้ยตายตายตาย พีชี่เบอร์รี่พอกก่อนสองนาทีแล้วล้างออก
ยิ่งฟอกยิ่งขาวออร่าฟองเนียนนุ่มหอมสดชื่น
แค่เนี้ย ยังทำกันไม่ได้เลย คนไทยอ่ะอ่านหนังสือไม่เกินสองบรรทัดจริงๆอ่ะเฮ้ยนี่คือแสงเนอะวะ